มิว นิษฐาพาเปิดบ้านใหม่หลังสร้างมานานกว่า สาม ปี ล่าสุดมิว นิษฐาอัปเดตบ้านใหม่พาไปดูก่อนใคร ใกล้เสร็จแล้ว สาวมิวได้เผยว่าบ้านหลังนี้สร้างมานานกว่า สาม ปีแล้ว มีปัญหาในการสร้างบ้านเยอะมากๆ บ้านหลังนี้มีกระจกอยู่รอบทิศทาง ทำให้บ้านดูโปร่งมากขึ้น เธออยากให้ตรงฝ้าสูงประมาณ สาม เมตร มีต้นไม้อยู่กลางบ้าน แต่ก็จะมีปัญหาว่าแดดจะมาถึงแค่ช่วงเที่ยงเท่านั้นทำให้ต้องซื้อไฟมาช่วยด้านล่าง และยังมีที่วิ่งเล่นให้กับน้องสุนัขอีกด้วย สาวมิวเผยต่อว่าจริงๆในส่วนของที่วิ่งเล่นนั้น โครงสร้างคือลานจอดรถ เลยนำมาดัดแปลงทีหลัง ในส่วนของตรงนี้คุณแม่จะเป็นคนเลือกต้นไม้เองทั้งหมด ถัดมาในส่วนของห้องครัว โต๊ะในครัวก็จะเป็นโต๊ะที่คล้ายลายหินอ่อนแท้ ทนทานมากๆ เป็นโต๊ะนำเข้าจากต่างประเทศ สาวมิวตื่นเต้นหนักมากเพราะอีกไม่นานก็จะได้ย้ายเข้าบ้านหลังนี้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ